สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนค่ะ วันนี้ครูพลอยนะคะ สอนวิชาภาษาไทย โดยเรื่องที่จะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่อง เครื่องหมายวรรคตอนนั่นเอง ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายเหล่านี้หรือไม่ มีใครทราบไหมว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง เครื่องหมายเหล่านี้นะ มักปรากฏอยู่ในคำหรือข้อความต่างๆ เช่น ข้อความนี้อ่านว่า เก้านาฬิกาสิบนาที อ่ะ ข้อความนี้อ่านว่า ฉันคิดว่า ข้อความนี้อ่านว่า อุ๊ย ข้อความนี้อ่านว่า กรุงเทพมหานคร เครื่องหมายเหล่านี้มันมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ เครื่องหมายวรรคตอนใดที่นักเรียนพบได้บ่อยที่สุด อันนี้ เครื่องหมายนี้ นี้ หรือเครื่องหมายนี้ อ่ะ ตอบได้นะคะ ถึงเราจะเรียนออนไลน์นะคะ เราก็สามารถตอบคำถามได้ ต่อไป เครื่องหมายที่นักเรียนได้เห็นไปนั้นนะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความนะคะ เพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจน และเข้าใจความหมายยิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาดูกันว่าเครื่องหมายแต่ละอันนั้นน่ะ มันมีหน้าที่อย่างไรบ้าง เครื่องหมายแรกนะคะ อ่า ลองทายกันสิ มันคือเครื่องหมายอะไร มีชื่อว่าอะไร เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าอัศเจรี หรือเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่ หน้าที่ของมันนั้นคือใช้เขียนไว้หลังคำอุทาน ตัวอย่างคำอุทานนะคะ โอ๊ย เจ็บจัง เอ๊ะ ใครมา เราจะเห็นว่าคำอุทานนะคะ ก็คือคำว่าโอ๊ย และคำว่าเอ๊ะ และมันก็จึงใช้เครื่องหมายอัศเจรีเขียนไว้หลังคำอุทานเหล่านี้เองค่ะ อ่า แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมว่ามีคำอุทานอื่นๆอีกมากมาย ลองช่วยกันตอบซิว่ามีคำว่าอะไรบ้าง นอกจากนี้นะ เครื่องหมายอัศเจรีจะใช้เกินครั้งละหนึ่งอันไม่ได้ แบบนี้ กรี๊ด แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังสามอัน แบบนี้ ผิดนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายอัญประกาศ นักเรียนพอจะเคยเห็นไหมเครื่องหมายนี้ หน้าที่ของมันก็คือใช้เขียนคร่อมคำหรือข้อความที่ต้องการเน้น ตัวอย่าง ฐิตาภา มีชื่อเล่นว่าพลอย อ่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมว่าข้อความนี้เขาต้องการเน้นคำว่าอะไร ข้อความนี้เขาต้องการเน้นคำว่าพลอย เพราะว่ามีเครื่องหมายอัญประกาศคร่อมคำว่าพลอยไว้นั่นเอง และเครื่องหมายอัญประกาศใช้เขียนคร่อมบทสนทนาได้ด้วย ตัวอย่าง นิดไปไหนมาจ๊ะ ข้อความนี้นะเป็นบทสนทนาหรือบทที่ตัวละครเขาใช้พูดกัน จะต้องมีเครื่องหมายอัญประกาศคร่อมไว้เสมอ ซึ่งเรามักจะพบได้มากในเนื้อเรื่องของนิทานหรือนวนิยายนะคะ ใครที่ชอบอ่านหนังสือนวนิยายก็จะเจอเครื่องหมายอัญประกาศบ่อยมาก เพราะว่าตัวละครเขาใช้ในการสนทนากันนะ ต่อไปลองทายกันซิว่า นี่คือเครื่องหมายที่ชื่อว่าอะไร เครื่องหมายนี้ชื่อว่ายติพังค์หรือเรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายขีดนั่นเอง เราจะใช้เขียนระหว่างคำที่แยกพยางค์ แยกอย่างไรเรามาดูตัวอย่าง การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำจะต้อง อ่า แล้วก็มีจุดๆตามหลัง นักเรียนจะเห็นเครื่องหมายยติพังค์อยู่หลังคำว่าควบ เพราะคำว่าควบเป็นคำเดียวกันกับคำว่ากล้ำ มันจะต้องเขียนติดกัน เพราะว่าเป็นคำเดียวกัน แต่เมื่อใดที่มันแยก อาจจะเป็นเพราะว่าเขียนไม่พอบรรทัด แล้วจำเป็นจะต้องแยกออกจากกัน คำว่ากล้ำจึงตกมาอยู่ในบรรทัดที่สองแบบนี้นั่นเอง แล้วมันจึงถูกแยกออกไป อ่า เวลาเขียนเราจึงจะต้องเขียนเครื่องหมายยติพังค์ไว้หลังคำว่าควบ เพื่อเชื่อมคำว่ากล้ำที่มันแยกออกไปนั่นเอง เวลาอ่านก็ต้องอ่านให้ต่อเนื่องกันด้วยนะ นอกจากนั้น ยติพังค์ยังใช้เขียนแยกคำอ่านของคำ ซึ่งแบบนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ตัวอย่างคำว่าโรงเรียน อ่านว่า โรง และก็มีเครื่องหมายยติพังค์ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเรียน เราจะเขียนเพื่อเป็นการแยกคำของคำอ่านนั่นเอง อีกทั้งยังใช้เขียนละตัวอักษร ตัวอย่าง กถึงฮ หนึ่ง ตามด้วยเครื่องหมายยติภังค์ และก็เลขสิบ ซึ่งเครื่องหมายยติภังค์เป็นการละ ละแปลว่าทิ้ง คือการทิ้งตัวเลขหรือข้อความตรงกลางไป เพื่อให้มันสั้นลงนั่นเอง ในการอ่านจะต้องอ่านว่า กถึงฮ และ หนึ่งถึงสิบ ต่อไป เครื่องหมายนี้ เรียกว่า จุดไข่ปลา ใช้เขียนเพื่อแสดงว่ามันเป็นที่ว่างนั่นเอง ตัวอย่าง ประชาชน อ่านว่า แล้วก็ตามด้วยจุดไข่ปลานะคะ ซึ่งจะเติมจุดไข่ปลาเพื่อให้รู้ว่าเป็นที่ว่างสำหรับเติมคำตอบลงไปนั่นเอง ต่อไปจุดไข่ปลายังใช้เขียนก่อนหรือหลังข้อความอื่นๆ หรือละข้อความที่เขียนยังไม่จบ แบบนี้ ตัวอย่าง นักเรียนที่ดีจะต้องขยัน จุดไข่ปลาที่วางไว้ข้างหน้านะคะ แสดงให้เห็นว่ามันมีข้อความก่อนหน้านี้มาก่อนด้วย ส่วนจุดไข่ปลาข้างหลัง แสดงให้เห็นว่ายังมีข้อความต่อไปอีก ซึ่งยังไม่จบ เมื่อเราต้องการข้อความที่สำคัญเพียงเท่านี้ เราก็จะละส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็คือละส่วนข้างหน้าและส่วนข้างหลังออก เราจึงใส่จุดไข่ปลาลงไปนะคะ ต่อไป บุพสัญญา บุพสัญญามีหน้าที่ก็คือใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่ในบรรทัดเหนือขึ้นไป เพื่อไม่ต้องเขียนคำซ้ำนั่นเอง ตัวอย่างนะ พัดสอนอ่านว่า พัดสอน บรรทัดที่สอง ดุสิต และตามด้วยเครื่องหมายบุพสัญญา และตามด้วยคำว่า ดุสิต เขาเขียนเครื่องหมายบุพสัญญาเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าต้องการใช้เครื่องหมายแทนคำ คำว่าอ่านว่าซึ่งอยู่ในบรรทัดบน เราสามารถใช้เครื่องหมายบุพสัญญานี้ในบรรทัดที่สองและบรรทัดต่อไปได้เรื่อยๆ นี่ ต่อไปเครื่องหมายนี้ มีใครรู้หรือไม่ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่า ไปยานน้อย ไปยานน้อยนะคะ มีหน้าที่อะไรเรามาดูกัน มีหน้าที่ใช้เขียนไว้หลัง ข้างหลังคำที่มันยาวๆ ที่เป็นชื่อเฉพาะ หรือคำยาวๆบางคำเพื่อย่อคำคำนั้นนะ ตัวอย่าง คำว่าโปรดเกล้า แล้วก็ตามด้วย อ่า เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ กรุงเทพตามด้วยไปยานน้อย เราจะอ่านยังไง ถ้าเกิดมีไปยานน้อย เราจะต้องอ่านให้เป็นคำเต็มของคำนั้นๆ ตัวอย่างที่ยกมานี้ คำว่าโปรดเกล้าจะต้องอ่านว่า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะ ถ้าคำว่ากรุงเทพก็จะต้องอ่านว่า กรุงเทพมหานคร เราจะต้องอ่านคำเต็มเสมอ ต่อไปเมื่อมีไปยานน้อยแล้ว ก็มีไปยานใหญ่ อันนี้เรียกว่าไปยานใหญ่ หน้าที่ของมันก็คือ ใช้เขียนไว้หลังข้อความ ที่จะมีต่ออีกมากมายเลยนะคะ ตัวอย่าง อ่า ครูลองยกตัวอย่างชื่อเล่นนักเรียนชั้นป สี่ เช่น ปู ชื่อปลา ชื่อกบ ชื่อแมว นักเรียนชั้นป สี่ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ยังมีอีกต่อๆไป ดังนั้นครูจึงใส่ไปยานใหญ่ลงไป เพื่อบอกให้รู้ว่ายังมีชื่อนักเรียนอีกมากมายเลยนะคะ แบบนี้ ต่อไปสัญลักษณ์นี้ ทุกคนน่าจะรู้จัก ทุกคนต้องรู้จักนะคะ เรียกว่ามหัพภาค หรือเรียกว่าจุดนั่นเอง ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อ แต่เวลาอ่านนะคะ ต้องอ่านให้เป็นคำเต็มเท่านั้น ตัวอย่างที่คุณครูยกมา พอจุดสอจุด เวลาอ่านจะต้องอ่านเป็นคำเต็มก็คือ พุทธศักราช มจุด คจุด คำเต็มก็คือ มกราคม รอ รอ จุด ให้อ่านว่า โรงเรียน ตอจุดคืออะไรคะ ตำบล อจุดคือ อำเภอ จอจุดคือ จังหวัด อ่ะ อันนี้ทุกคนจะต้องรู้ ดอจุด ชอจุดก็คือ เด็กชาย ดอจุด ยอจุดก็คือ เด็กหญิง และสุดท้าย ผอจุดก็คือ ผู้อำนวยการนั่นเอง เวลาเราเจอคำย่อเหล่านี้นะคะ เราจะต้องอ่านเป็นคำเต็มของมันเท่านั้น นอกจากนี้จะใช้เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับ ตัวอย่าง อ่า เป็นการบอกลำดับตัวเลขนะ ก็คือบอกลำดับว่าเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม และลำดับที่สี่ ต่อมาเป็นการบอกลำดับของลำดับเหมือนกัน แต่ว่าใช้เป็นตัวอักษรแทนก็คือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองูนะคะ เราจะพบกับ เรามักจะพบในข้อสอบนะคะ นอกจากนี้ กรณีที่มีข้อย่อย ให้ใส่ลำดับข้อย่อยไว้หลังเครื่องหมาย ไว้ใส่หลังเครื่องหมายยังไงอะดู หนึ่ง จุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม เราจะใส่เครื่องหมายจุดหรือเครื่องหมายมหัพภาคเนี่ยไว้หลังหมายเลขนั่นเอง อืม แล้วถ้าเป็นหมายเลขลำดับที่เป็นสามหลักล่ะ ไหนดูสิ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะคะ แต่ถ้าแบบนี้ล่ะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดได้ไหมคะ ถ้าถามว่า หนึ่งจุดหนึ่ง จุดได้ไหม มีจุดข้างหลังอีก บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ แบบนี้ก็คือผิด เพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบเยอะเกินไปนะคะ ต่อไป เครื่องหมายจุดเนี่ยยังใช้เขียนคั่นตัวเลขบอกเวลาระหว่างชั่วโมงกับนาทีด้วย ตัวอย่าง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นจุด แบบนี้เราจะอ่านคำเต็มได้ว่ายังไงคะ เราจะอ่านได้ว่า สามนาฬิกา ต่อไป ศูนย์เจ็ดจุดสองศูนย์ นจุด จะอ่านว่าอะไรคะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเอง ต่อไป หนึ่งห้าจุดสามศูนย์ นจุด เราจะอ่านว่าอะไร สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะสามารถอ่านได้นะ เครื่องหมายจุดยังใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตรา ตัวอย่าง หกจุดห้าศูนย์ บาท แบบนี้ มีจุดอยู่นะคะ เราจะอ่านได้ว่าอย่างไร เวลาอ่านนะคะ เราจะอ่านว่า หกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ต่อมา นี่เรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายทับ ใช้แบ่งเลขที่ ใช้แบ่งเลขที่ยังไง อ่ะ ดูตัวอย่าง บ้านเลขที่ สิบทับหนึ่ง นะคะ เป็นการแบ่ง ห้อง ห้องปสี่ทับสี่นะคะ แสดงว่าห้องเรียนเนี่ยจะยังมีทับหนึ่ง ทับสอง ทับสาม และทับสี่ด้วย เป็นการแบ่งนะคะ ต่อไปใช้แบ่ง แบ่งวันเดือนปี ตัวอย่าง สิบสี่ทับสิบทับห้าแปด นะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนสิบ ปี ห้าแปด นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หกทับสจุดคจุดทับสี่ศูนย์ มีความหมายว่า เวลาอ่านเราต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะว่าวันที่หกเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ ไม้ยมกค่ะ ไม้ยมกมีหน้าที่ก็คือใช้ซ้ำคำ ตัวอย่าง เด็กๆวิ่งเล่นที่สนาม เป็นการซ้ำคำว่าเด็กๆนั่นเอง ต่อไปใช้ซ้ำวลี ตัวอย่าง วันหนึ่งหนึ่งฉันต้องเดินหลายเที่ยว ซ้ำคำว่าอะไรบ้างคะ อ่า ซ้ำคำว่าวันหนึ่ง เวลาอ่านก็ต้องอ่านว่า วันหนึ่ง วันหนึ่ง ฉันต้องเดินหลายเที่ยว ต่อไป ใช้ซ้ำประโยค ตัวอย่าง ฉันเล่นชนะแล้ว และตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมก จะอ่านว่า ฉันเล่นชนะแล้ว ฉันเล่นชนะแล้ว แบบนี้นะคะ ต่อไป เครื่องหมายนี้ เรียกว่า นขลิขิต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายอะไรคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงเล็บนะคะ มีหน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันก็คือใช้กับตัวเลขข้อย่อย หรือตัวอักษรที่เป็นหัวข้อ ตัวอย่าง ตัวอย่างของมันนะคะ เช่น วงเล็บเปิด กอไก่ และวงเล็บปิด ตามด้วยคำการอ่าน ต่อมา ต่อมา วงเล็บเปิด ขอไข่ วงเล็บปิด ตามด้วยการฟัง เป็นการแบบนี้นะคะ เป็นการกำหนดหัวข้อย่อย หัวข้อที่เป็นอักษรนะคะ ต่อไป วงเล็บยังใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ ตัวอย่าง หก คูณ วงเล็บเปิด ห้า บวก สี่ วงเล็บปิด เท่ากับ เท่าไหร่ แบบนี้นะคะ ในทางคณิตศาสตร์เราจะใช้กำหนดวงเล็บในการกำหนดโจทย์ปัญหาเพื่อให้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งในการแก้โจทย์นะคะ จะต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอ แบบนี้เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน ต่อไป นอกจากนั้นวงเล็บยังใช้กำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมเพื่อให้ข้อความนั้นๆชัดเจนยิ่งขึ้น ยกตัวอย่าง พระยาศรีสุนทรโวหาร วงเล็บน้อย อาจารยางกูล ชื่อเหมือนกันทั้งในวงเล็บและข้างบน แล้วทำไมเขาถึงต้องใส่วงเล็บ เพราะว่าชื่อข้างบนเป็นชื่อตำแหน่งหรือชื่อยศนะคะ แต่เขาวงเล็บให้เพื่อให้เพิ่มเติมเนื้อหาให้มันชัดเจนขึ้น ก็คือน้อยอาจารยางกูลนั้นคือชื่อจริงของเขานะคะ ต่อไป อันนี้คือวงเล็บปีกกา เรียกว่าวงเล็บปีกกา หน้าที่ก็คือใช้เขียนเพื่อแสดงว่าเป็นคำหรือข้อความซึ่งอยู่คนละบรรทัดเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเชื่อมโยงกัน อาจจะใช้เพียงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ ตัวอย่าง กัญญารัตน์และสมฤทัย ตามด้วยวงเล็บปีกกา และตามด้วยคำว่ากลุ่มหนึ่ง อันนี้แสดงให้เห็นว่ากัญญารัตน์และสมฤทัยเนี่ยอยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มเดียวกันนั่นเอง ต่อไป เครื่องหมายนี้คืออัญประกาศ ใช้เขียนไว้ใต้ตัวอักษร เขียนไว้ใต้คำหรือข้อความที่ต้องการเน้น อ่ะ ตัวอย่าง การผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงถึงคำเป็นและคำตาย เขาเขียนไว้ใต้คำเป็นและคำว่าคำตาย แสดงว่าเขาต้องการที่จะเน้น เพราะว่าคำว่าคำเป็นและคำว่าคำตายนั้นสำคัญ เขาจึงเน้นให้เราทราบนั่นเอง อ่า เรามาลองทดสอบความเข้าใจสิ คำชี้แจงนะคะ เลือกเครื่องหมายวรรคตอนที่กำหนดให้แล้วเติมลงในข้อความแต่ละข้อให้เหมาะสม ยกตัวอย่างก่อน หนึ่ง โอ้โห แล้วก็มีให้เราเติม เสื้อสวยจัง เราจะเติมเครื่องหมายวรรคตอนใดลงไป อ่า ลองช่วยตอบสิ เฉลยนะ โอ้โห เป็นคำอุทาน ดังนั้นคำอุทานจะต้องตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีย์ นี่ค่ะ ใครตอบถูก แสดงว่าพวกเราเข้าใจนะคะ ข้อที่สองสิ สตรีอ่านว่าสัตว์ แล้วก็ว่างให้เราเติม แล้วก็ตามด้วยตรี เราจะใช้เครื่องหมายวรรคตอนใดในการตอบ เครื่องหมายยัติภังค์นั่นเองค่ะ เพราะว่าเครื่องหมายยัติภังค์จะใช้ในการแยกคำอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายวรรคตอนลงในข้อความให้ถูกต้อง อ่า นักเรียนทุกคนจะต้องเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดนะคะ คุณครูจะให้พวกเราเขียนไป ซึ่งวันนี้มี สิบ ข้อ ให้พวกเรานะคะ ตอบลงในสมุด เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดเวลาในการส่งอีกทีนะคะ นักเรียนสามารถแคปจอไว้เพื่อที่จะนำไปเขียนลงในสมุดได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปในหน้าถัดไปนะคะ จะมีข้อ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่ะ แคปไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็แคปไว้เช่นกันนะคะ ข้อ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะ ไปทบทวนและฝึกทำแบบฝึกทักษะที่คุณครูให้นี้ หากคนใดที่เข้าใจก็จะสามารถตอบทั้ง สิบ ข้อเนี่ยถูกทุกข้อเลยนะคะ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ